วันที่ 16 กันยายน 2566 ดร.เอกพันธ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินทร์ใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ร่วมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โอกาสเข้าศึกษาดูงานเกี่ยวกับการบริหารองค์กรสู่ความเป็นเลิศของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี